ครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับเรามาดูปัญหานี้กันนะครับสำหรับ รถสามล้อแชมป์นะครับได้มีการตกน้ำมานะครับ ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าตกท่วมถึงระดับไหนนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ลูกค้าทำการล้างแล้วก็นะครับได้ทำการปล่อยน้ำมันเครื่องออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับก็ เลยได้นำรถเข้ามานะครับเพื่อนๆนะครับก็ อ่าเดี๋ยวเรามาลองไล่ทำการตรวจเช็คกันดูนะครับว่า ในเคสนี้ที่รถตกน้ำเราจะทำอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ นะครับสำหรับรถสามล้อแชมป์นะครับ อ่าซึ่งตัวนี้ก็นะครับเป็นเครื่องคล้ายๆกันกับ อ่าของตระกูลเวฟนะครับตระกูลเวฟกึ่ง C นะครับกึ่งดีมนะครับ จากการที่เราดูน้ำภายในถังน้ำมันนะครับตอนนี้ ในถังน้ำมันไม่มีน้ำมันเลยมีเฉพาะน้ำนะครับแต่ลูกค้าบอกว่า รถตกน้ำตกลงไปท่วมเพียงแค่ตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆ นะครับซึ่ง จุดที่ลูกค้าบอกกับสิ่งที่เราเห็นนะครับ มันช่างไกลกันเหลือเกินนะครับเพื่อนๆ นะครับเพราะว่ามีน้ำในถังนะครับก็แสดงว่า ตกท่วมมิดคันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือการล้างถังน้ำมันล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับเพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับแต่ก็มีจุดที่ลูกค้าทำผิดพลาดในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่นะครับเดี๋ยวบอกทีหลัง นะครับแล้วก็ในชุดจานไฟนะครับของ รถสามล้อแชมป์นี้มักจะมีปัญหาแม้กระทั่งว่าฝนตกน้ำก็สามารถเข้าไปในห้องจานไฟได้นะครับสำหรับสามล้อแชมป์นะครับขับลุยน้ำนี่น้ำเข้าแน่นอนครับไม่ต้องตกน้ำก็เข้าครับเพื่อนๆ นะครับโซ่ราวลิ้นชุดวันเวย์มักจะ ขึ้นสนิมแล้วก็มีปัญหาอยู่ตลอดเลยนะครับในส่วนของอ ชุดขดลวดจานไฟมัดไฟฟินคอยนะครับกับ ลักษณะเหมือนกันกับของตระกูลโนวาเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งแตกต่างกันกับเครื่องไลฟานนะครับไลฟานจะเป็นมัดข้าวต้มเหมือน เหมือนดรีมนะครับเพื่อนๆแต่ แชมป์นี้นะครับจะวางแบบมาคล้ายๆกับโนวานะครับเพื่อนๆโนวาเวฟเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับในชุดมัดมัดไฟนะครับในชุดนี้เราก็ทำการล้างเป่าทำความสะอาด นะครับใส่จาระบีนะครับหยอดน้ำมันชุดวันเวนะครับเพื่อนๆ เคสนี้ผมจะถอดออกมาแยกแค่นี้นะครับบีบน้ำมันเข้าไปแล้วก็เป่าให้แห้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็ บีบน้ำมันเครื่องเข้าไปใส่เพื่อหล่อเลี้ยงของชุดลูกปืนวันเวแล้วก็ใส่จาระบีที่โซ่เรา โซ่สตาร์ทนะครับเพื่อนๆเห็นบอบอพิษพี่น้องว่าตั้งแต่โซ่เราลิน ในคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงวิธีการ นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับตรงนี้เป็นที่เติมน้ำมันเกียร์เด้อ นะครับน้ำมันเครื่องก็เติมแล้วก็เปลี่ยนถ่ายเหมือนกันกับเวฟนะครับเพื่อนๆแต่รุ่นนี้ใช้น้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ใช้น้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ลูกค้าไปปล่อยน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ น็อตเบอร์สิบสี่นี้เป็นน็อต ชุดกลไกตึงโซ่นะครับ ลูกค้าได้ทำการปล่อยและหลุดออกมาปัญหาก็คือเวลาใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆใส่ถูกไหม แล้วก็ มันจะมีปัญหาไหมถ้าลูกค้าปลดออกมาแล้วลูกค้าไปกดคันสตาร์ทนะครับโซ่จะมีอาการโดดข้ามร่องหรือเปล่าอันนี้ก็ เดี๋ยวจะทำการตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องก็เป็นเบอร์สิบเจ็ดอยู่ตรงกลางเครื่องเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันกับเวฟนะครับอันนี้กำลังปล่อยน้ำมันออกจากถังนะครับโอ้ยปล่อยน้ำพี่ดอกปล่อยน้ำนะครับน้ำมันบ่มีเลยนะครับน้ำมันลอยไปกับน้ำหมดแล้วนะครับเหลือเฉพาะน้ำในถังนะครับน้ำมันระเหยออกไปหมดแล้วลอยไปกับน้ำหมดแล้ว นะครับ เรามาดูแบตเตอรี่ของสามล้อแชมป์นะครับเขาใส่มาเป็นเบอร์ไหนเอ่ยไม่รู้ว่าเป็นสเปคเดิมหรือเปล่านะครับสิบสองโวลต์เก้าแอมป์ นะครับเอไฟไฟชาร์จทำไมมัน อ่าไฟชาร์จระบบสงสัยระบบ ชาร์จรองรับเก้าแอมป์นะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับจุดที่เราจะต้องทำการแก้ไขด้วยก็คือแจ็คไฟทุกแจ็คต้องล้าง นะครับ ล้างทำความสะอาดโดยการบีบน้ำมันเบนซินใส่แล้วก็เป่าให้แห้งทุกแจ็คเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแจ็คไฟทุกแจ็คเลยนะครับ น้ำน่าจะเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าน้ำท่วมถึงไหนแต่ดูดูดูแล้วนะครับเบิ่งทรงแล้ว ท่วมถึงระดับถังน้ำมันแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับเคสนี้ก็ต้องล้างถังล้างคาบูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ในขั้นตอนของการถอดถังน้ำมันนะครับนี่ถังน้ำมันก็จะมี เหล็กรัดอยู่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเกี่ยวไว้เฉยๆนะครับเหล็กรัดจะเป็นน็อตเบอร์สิบสามนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นสายเจน้ำมันนะครับสายไฟเจน้ำมันนะครับ ก็นะครับมีสองตัวนะครับเหล็กรัดถังน้ำมันนะครับมีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาโน่นฝั่งซ้ายนะครับก็เอาเบอร์สิบสามไปคลายแล้วกัน นะครับ คลายออกแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็บิดมันเป็นเหล็กอ่อนๆนะครับตัวนี้ไม่ใช่เหล็กแข็งนะครับบิดแล้วก็ปลดออกได้เลยนะครับ ในขั้นตอนการเอาถังออกมันก็มีช่องว่างมีจังหวะให้หมุนออกอยู่นะครับเพื่อนๆ นะครับอันนี้ผมชักออกมาให้ดูเฉยๆนะครับเพื่อนๆ จริงๆแล้วถังน้ำมันนะครับ ดึงถอยหลังมานิดนึงแล้วก็ยก ยกฝั่งซ้ายของตัวรถขึ้นนะครับก็สามารถถอดออกได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดของคาบูที่ทำการถอดออกมาล้างนะครับเพื่อนๆเพราะว่า น้ำเข้าคาบูนะครับ อ่านมหนูนะครับ อ่าเบอร์ไดเนาะเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองบอกครับเจ็ดสิบสองหรือเจ็ดสิบหกประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อ่าชุดซ่อมคาบูใช้ร่วมกับเวฟนะครับแต่ว่าน้ำมันไม่ได้ผ่านก๊อกเหมือนเวฟนะครับเพื่อนๆ อ่าตัวนี้ก็นะครับหลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จสับเรียบร้อยขั้นตอนการประกอบก็เหมือนเดิมกับรถทั่วไปนะครับเอาร่องบากหันไปทางด้านหน้าหรือด้านกรองอากาศนะครับเพื่อนๆ นะครับก็ อ่าประกอบแบบนี้นะครับ อย่าประกอบผิดนะครับ ลงตำแหน่งนี้เลยนะครับร่องบากอยู่ด้านข้างนะครับ ต่อมาก็ ล้างทำความสะอาดชุดไส้กรองนะครับเพื่อนๆ กรองรุ่นนี้ประกอบแบบนี้นะครับ เป็นกรองฟองน้ำอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย นะครับ ไปแบบด่วนๆจี้ๆเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ แล้วก็ปิดฝาเข้าไปนะครับ ในขั้นตอนการใส่ฝาตัวนี้นะครับ มันจะมีทิศทางการใส่นะครับเพื่อนๆ ต้องใส่ให้ถูกด้วยนะครับ เวลาประกอบเนี่ยนะครับ ตะเข็บจะต้องคว่ำลงนะครับ ตะเข็บรูนะครับ รูอากาศเข้าจะต้องคว่ำลงแบบนี้ ถ้าหงายขึ้น นะครับ ถ้าหงายขึ้นน้ำจะเข้าไปภายในกรองอากาศนะครับ ดังนั้นต้องคว่ำลงในลักษณะแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีหัวศรอยู่นะครับ หัวศรให้ชี้ไปทางด้านขวาของตัวรถนะครับ รูปสามเหลี่ยมข้างๆนิ้วโป้งผมนะครับเพื่อนๆ ให้ชี้ไปทางด้านขวาของตัวรถนะครับ ก็หลังจากที่ทำการล้างคาร์บูเรเตอร์เสร็จสรรพเรียบร้อยก็เอาน้ำมันใส่ขวดต่อเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ก็ทำการสตาร์ท นะครับเพื่อนๆเอาฟังเสียงกันเลยครับเพื่อนๆช่วงนี้ ก็รอผึ่งถังน้ำมันเอาถังน้ำมันตากแดดให้แห้งก่อนนะครับเพื่อนๆก็นะครับเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ในเคสนี้นะครับก็คือทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ล้างถังล้างคาร์บูเรเตอร์ แล้วก็ล้างชุดขดลวดจานไฟนะครับเพื่อนๆ ในเคสหน้านะครับ เราก็จะไปทำการ นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แยกกันนะครับ น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์คนละส่วนนะครับ เพื่อนๆสำหรับสามล้อแชมป์ครับ พบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ